คุณทิวาพร ศรีวรกุล จากบริษัทประชารัฐจังหวัดกาญจนบุรี จากนักอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มาสู่การบุกเบิก เพื่อเปลี่ยนวิธีการผลิต จากเกษตรเคมีมาเป็นเกษตรอินทรีย์ สร้างเครือข่ายเกษตรอินทรีย์เข้าสู่โครงการอาหารปลอดภัยให้กับโรงพยาบาล แก้ปัญหาตลาดได้อย่างยั่งยืน มาดูกันค่ะ ว่าเธอทำได้อย่างไร
ปัจจุบันเป็นประธานเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะแล้วอีกตำแหน่งก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทประชารัฐรักสามัคคีกาญจนบุรี จุดเริ่มต้นการทำเกษตรนะคะเป้าหมายของเราก็มุ่งไปที่เกษตรกรจึงได้รู้ว่าเกษตรกรที่เป็นหนี้เยอะเนี่ยเพราะเกษตรกรทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยวแล้วก็ใช้สารเคมีอย่างรุนแรง เป็นเหตุให้ดินก็เสื่อมคุณภาพ แล้วก็ไปส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้ดิฉันคิดว่าการเกษตรต้องเปลี่ยนค่ะระบบการผลิตต้องเปลี่ยนใหม่ จุดมุ่งหมายที่ที่อยากทำมากที่สุดเนี่ย นอกจากอาหารที่ปลอดภัยแล้วเนี่ยเรามองถึงความยั่งยืน ของมนุษยชาตินะคะเรารู้ว่าความมั่นคงทางอาหารในอนาคตจะมีปัญหา การทำเกษตรของเราจึงเน้นของการทำเกษตรแบบพึ่งตนเองให้ได้ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามาจับค่ะ แล้วทำยังไงจะสืบสานอาชีพเกษตรเนี่ยสู่เยาวชนรุ่นใหม่ให้ได้ส่งต่ออาชีพเกษตรสู่ลูกหลานให้ได้ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดเพราะว่ามนุษยชาติยังไม่ได้หมดนะยังมีชีวิตอยู่ต่ออาหารต้องกินต่อแต่ถ้าวันนี้ ความรู้ของพ่อแม่ไม่ได้ส่งต่อลูกหลานจะอยู่กันอย่างไร เป็นสิ่งที่ที่เราคิดว่าเราทำถูกทางเลยนะคะเพราะหลังจากนั้นอีกหลายปี ประชาคมโลกประกาศเลยความมั่นคงทางอาหารในอนาคตจะเป็นเรื่องใหญ่ ในช่วงที่เล่าให้ฟังถึงวิกฤตเศรษฐกิจที่ประเทศเราได้รับนะคะเราก็คิดว่าถ้าจะแก้หนี้เกษตรให้ได้เนี่ยมันต้องสร้างเครือข่ายค่ะ ต้องให้เครือข่ายที่พร้อมจะปรับเปลี่ยนวิถี หรือวิธีการผลิตใหม่ จากการใช้สารเคมีมาเปลี่ยนเป็นเกษตรอินทรีย์ช่วงนี้ค่ะมีการ ประสานงานไปยังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะที่มีองค์ความรู้มหาวิทยาลัยมหิดล ที่มีความรู้เรื่องสารชีวพันธุ์สมุนไพร ประสานกับเครือข่ายภูมิปัญญาในการใช้สมุนไพรกลับมาใช้กำจัดแมลงโรคพืชเพราะช่วงปรับเปลี่ยนเนี่ยเกษตรกรรายได้จะลดทันที ก็จะไม่มีกำลังใจขณะที่หนี้สินยังคงเดิมแล้วพร้อมจะทวีคูณฉะนั้นเราก็ต้องเน้นหลักการพึ่งตนเองปลูกไว้กิน เหลือแจกขายหรือ มาแลกเป็นสินค้ากันอันนี้ก็เป็นที่มาของของการสร้างเครือข่ายที่สำคัญแล้วเครือข่ายเนี่ยจะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันหนุนให้เข้มแข็ง ก้าวไปด้วยกันได้ ช่วงนี้ค่ะเราได้ประสานงานร่วมกับไทยเบฟนะคะก็มีการไปทำงานที่นาสวนด้วยกันคราวนี้นาสวนเป็นพื้นที่ภูเขา เป็นเหตุให้แหล่งน้ำเนี่ยพอหน้าฝนน้ำก็มาแรงค่ะมาท่วมแล้วหายไปเลยก็มีการทำธนาคารน้ำร่วมกับไทยเบฟ ก็คือขุดแหล่งน้ำไปแล้วก็ให้น้ำที่ไหลลงมาเอาไปเก็บข้างล่างแล้วก็ค่อยให้ความชื้นจากน้ำเนี่ย ขึ้นมาในหน้ายามขาดแคลนน้ำมีการทำฝายน้ำ ส่งเสริมการปลูกผักโดยเฉพาะพืชผักที่เป็นเป็นอัตลักษณ์หรือเป็นพืชพื้นถิ่นมีการปลูกพริกกะเหรี่ยงเพราะว่า นาสวนอำเภอศรีสวัสดิ์เป็นคนกะเหรี่ยง ก็มีการทำแปลงพริกในโรงเรียนให้เยาวชนได้รู้จักพริกของตัวเองซึ่งดังมากพริกกะเหรี่ยงใช่ไหมคะรสชาติเผ็ดหอมแล้วนาสวนดังอีกอย่างคืออำเภอศรีสวัสดิ์นี่ดังมากคือเรื่องงาค่ะ งาเนี่ยไอเซซามินสารสำคัญของเขาเนี่ยมันช่วยทั้งกระดูกช่วยทั้ง ดูแลสุขภาพทั้งหลายดีมากนะคะก็งาดำนาสวนเป็นงาที่ขึ้นชื่อที่ส่งออกต่างประเทศ มีโอกาสได้ขยายพื้นที่ในการขายพืชผักปลอดภัยที่เราปลูกขึ้นมา สู่คนเมืองนะคะโดยเฉพาะนโยบายประชารัฐเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย ก็ต้องขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ที่มีนโยบายนำอาหารปลอดภัยให้กับคนไข้ในโรงพยาบาลรวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์เผอิญว่าจังหวัดกาญเนี่ยเรามีเครือข่ายเกษตรอินทรีย์อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะที่เรามีเครือข่ายที่เราสร้างมาตั้งแต่ยุคก่อนเนี่ย เราก็มีความเข้มแข็งในระดับหนึ่ง จึงได้ถูกเลือกให้ส่งอาหารปลอดภัยเข้าโรงพยาบาลนะคะ ปกติมันเทศเนี่ยดูในนี้นะคะจากตลาดเนี่ยเขาจะเอาดินทั้งอะไรมาให้เราเขาจะไม่ล้าง แต่พอถ้าล้างมันก็พร้อมจะ เสียง่ายหรือบางคนก็ล้างไม่ล้างเขาเสียเวลาเราต้องมาล้างให้สะอาดสำหรับผักที่เข้าโรงพยาบาลนะคะต้องล้างให้สะอาดค่ะ ผักที่จะต้องล้างก็จะจะมีการมาล้างให้สะอาดนะคะอย่างผักชีเนี่ยผักชีนี่เน่าง่ายต้องล้างรากให้สะอาดนะคะไม่ต้องล้างใบนะคะเพราะว่า พร้อมเน่าก็ล้างรากให้ดินที่ติดมาจากที่เกษตรกรเขาถอนมาแล้วก็มาล้างแล้วก็จะมีมะเขือมีอะไรก็จะจัดตามนะคะอันนี้เป็นห้องล้างค่ะแล้วก็บรรจุเป็นถุงแบบนี้ค่ะแล้วก็ชั่งชั่งน้ำหนักตามที่เขาสั่ง แล้วก็บรรจุค่ะก็จะมีรายการสั่งมา พอเราจะส่งผักเราจัดผักตามรายการเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยที่เป็นสีนี้คือสีตามโรงพยาบาล ด้วยความที่เรามีหลายโรงพยาบาลเราก็จะให้สีไว้ว่าสีนี้โรงพยาบาลไหนสีน้ำเงินโรงพยาบาลไหนจะมีป้ายบอกอยู่ตรงหน้าห้องเย็นนะคะเดี๋ยวไปถ่ายแล้วเราก็จะต้องมีเครื่องหมายประชารัฐให้รู้ว่าผักส่วนนี้มาจาก การรวมการจัดการของบริษัทประชารัฐกาญจนบุรี น้องนายก็จะมาเอาผักขึ้นรถแล้วก็ไปส่งตามโรงพยาบาลต่างๆซึ่งโรงพยาบาลเขาก็จะมีแต่ละโรงจะต้องถึงกี่โมงเช่นโรงพยาบาลเด็กก็บอกเลยว่า เจ็ดโมงครึ่งแปดโมงผักต้องถึงโรงพยาบาลนะคะน้องเขาก็จะมา เอาผักที่จัดไว้เนี่ยขึ้นเขาก็จะจัดผักขึ้นตามใกล้ไก่ โรงพยาบาลไหนที่ที่ส่งทีหลังก็ไว้ข้างใน โรงพยาบาลไหนที่ส่งก่อนก็จะไว้ด้านนอก แล้วขยายไปกรุงเทพอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางไทยเบฟทางประชารัฐประเทศไทยด้วยที่ประสานเรื่องการส่งอาหารปลอดภัยให้กับโรงพยาบาลในกรุงเทพ ตอนนี้เราส่งโรงพยาบาลในกรุงเทพถึงแปดแห่ง นะคะมูลค่าที่ สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรโดยตรงเลย ขาดอีกนิดหน่อยสามสิบล้านค่ะในสองปีนี้ ซึ่งเกษตรกรก็มีความสุขมากเพราะว่ามีตลาดชัดเจนไม่ต้องเหนื่อยมากไม่ต้องทำเยอะๆแล้วก็ไปขายแล้วก็ถูกตีคืนสินค้า ความภาคภูมิใจนะคะในความสำเร็จที่สามารถช่วยเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ได้ส่งผักเข้าโรงพยาบาลแล้วก็สามารถขยายผล พืชผักอินทรีย์ไปตลาดต่างๆเนี่ย เราก็ต้องมาขอบคุณ หน่วยงานที่สนับสนุนส่งเสริมนะคะหรือเป็นเพื่อนพัฒนาด้วยกันนะคะอันดับแรกภาคเอกชนเราต้องขอบคุณบริษัทไทยเบฟค่ะ นะคะแล้วก็ตามมาด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ในส่วนเกี่ยวกับของราชการด้วยกันเอง เราก็จะใช้ พัฒนาชุมชนไปร่วมเจรจาค่ะ เพราะว่าเราเป็นภาคเกษตรนะคะ แล้วก็ มหาวิทยาลัยต่างๆที่มาเติมความรู้ให้ กับพี่น้องเกษตรกรเรานะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณจังหวัดกาญก็คือผู้ว่าค่ะ ที่วันนี้เราส่งผักได้ ดีส่งในกรุงเทพเพราะท่านก็ให้งบประมาณจัดหารถห้องเย็นจัดหาห้องเย็นอุปกรณ์ต่างๆอำนวยความสะดวกให้กับเครือข่ายเกษตรอินทรีย์เราค่ะ